เชื่อหรือไม่นะครับว่าการค้นพบจำนวนอตรรกยะเนี้ยนะครับมันมีความ dark ของมันอยู่ เพราะว่าคนที่ค้นพบเนี่ยนะครับแทนที่จะได้รับการยกย่องนะครับกลับต้องมาได้รับโทษถึงชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็มันก็เป็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Master N คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขนะครับวันนี้อาจารย์จะมาเล่าถึงเรื่องราวดาร์กๆของประวัติศาสตร์ทางคณิตศาสตร์นะครับนั่นก็คือการค้นพบจำนวนอตรรกยะนั่นเองนะครับจำนวนอตรรกยะเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มที่มีตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์ได้นะครับถ้าเราเอาจำนวนนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะครับมันก็จะเป็นทศนิยมแบบไม่ซ้ำแล้วก็ไม่รู้จบไปเรื่อยๆนะครับตัวอย่างเช่น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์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 หนึ่ง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจำนวนนี้จะเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับเราจะเห็นว่าทศนิยมเนี่ยชุดนี้นะครับมันไม่เกิดแพทเทิร์นซ้ำกันแล้วมันก็ไปเรื่อยๆแบบไม่รู้จบการจะนำจำนวนนี้มาเขียนเป็นรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำๆนะครับเช่น สี่จุดห้าห้าห้า ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับจำนวนนี้เขียนเป็นเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะครับถ้าใครสงสัยนะครับก็ดูคลิปของอาจารย์ได้นะครับอาจารย์เคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับเชื่อหรือไม่นะครับว่าการค้นพบจำนวนอตรรกยะเนี้ยนะครับมันมีความ dark ของมันอยู่เพราะว่าคนที่ค้นพบเนี่ยนะครับแทนที่จะได้รับการยกย่องนะครับกลับต้องมาได้รับโทษถึงชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าตกใจในประวัติศาสตร์ของคณิตศาสตร์เราเรื่องหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปรับชมเรื่องนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกดถูกใจแล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องของอาจารย์ด้วยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลองรับชมรับฟังกันเลยนะครับก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงก่อนสมัยก่อนคริสตศักราชนะครับก็คือช่วงประมาณห้าร้อยปีก่อนคริสตศักราชนะครับสมัยนั้นก็มีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งนะครับเป็นนักปราชญ์ด้วยแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ด้วยนะครับคนนั้นก็คือพีธาโกรัสนั่นเองนะครับคุณคุ้นไหมล่ะครับก็คือเจ้าของทฤษฎีสามเหลี่ยมพีธาโกรัสที่กล่าวว่าสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆก็ตามนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองต้องเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนะครับเนี่ยแหละครับผลงานของพีธาโกรัสนะครับและยังมีมากกว่านี้นะครับพีธาโกรัสเนี่ยเป็นนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนั้นเลยนะครับ เขาได้ตั้งสำนักขึ้นมานะครับสำนักของเขาก็คือสำนักพีธาโกเรียน โดยสำนักนี้ได้รวบรวมลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเก่งกาจทางด้านคณิตศาสตร์ไว้มากมายเลยนะครับ เพื่อเข้ามาค้นหาความจริงของโลก ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในสมัยนั้นร่วมกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำนักนี้มีกฎแปลกๆอยู่หลายข้อนะครับ ตัวอย่างก็เช่น ผลงานที่เกิดจาก สำนักพีธาโกเรียนนี้นะครับ จะไม่ถือว่าเป็นผลงานของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ การค้นพบอะไรก็ตามจะถือว่าเป็นการค้นพบของสำนักพีธาโกเรียนด้วยกันทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังห้ามลูกศิษย์นะครับ ไปเผยแพร่ความรู้นะครับที่เกิดจากสำนักเนี้ย ภายใต้สำนักเนี้ยนะครับ ไปสู่บุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของสำนักพีธาโกเรียนนี้อีกต่างหากนะครับ อีกความเชื่อหนึ่งของพีธาโกรัสนะครับก็คือ เขาเชื่อว่าทุกๆจำนวนในโลกนี้นะครับ ต้องเป็นจำนวนตรรกยะเท่านั้นนะครับ ก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพีธาโกรัสในตอนนั้นนะครับ ยังไม่รู้จักจำนวนอตรรกยะนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะขออธิบายแนวคิดดังนี้นะครับ ย้อนกลับไปยิ่งกว่าสมัยของพีธาโกรัสนั่นอีกนะครับ ย้อนกลับไปอีกเมื่อมนุษย์เรารู้จักจำนวนแรกๆนะครับ เรารู้จักกันเพียงแค่จำนวน นับนะครับ ก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราใช้จำนวนเนี้ย เพื่อใช้นับ วัตถุนับสิ่งของนับสัตว์นะครับ นับสิ่งของที่เอามาแลกเปลี่ยนกันนะ เราก็เลยรู้จักแค่จำนวนนับนะครับ ต่อมาเมื่อเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เราก็เริ่มรู้จักจำนวนอื่นๆ ก็คือเลขศูนย์และก็จำนวนเต็มลบ มาด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจึงรู้จักจำนวนตรรกยะตามมานะครับจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนที่เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มที่ตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์ได้ ในยุคสมัยของพีธาโกรัสเนี่ยเขาก็รู้จักแค่จำนวนตรรกยะเนี่ยแหละครับ คือจำนวนของทั้งหมดนะครับ ก็กล่าวได้เลยนะครับว่าจำนวนตรรกยะก็คือจำนวนจริงในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ นั่นก็เลยทำให้พีธาโกรัสเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าทุกๆจำนวนเนี่ยเป็นจำนวน ตรรกยะแน่นอน และก็จากทฤษฎีบทสามเหลี่ยมของพีธาโกรัสนะครับ ที่แสดงความสัมพันธ์ของ ด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็ได้มีลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าฮิปปาซุสนะครับ ฮิปปาซุสนะครับได้พบว่าเมื่อเขากำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นนะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ โดยมีมุมยอดเนี่ยเป็นมุมฉากนะครับ แล้วก็ด้านประกอบมุมฉากเนี่ย ยาวเท่ากับ B มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากับ C นะครับ และสามเหลี่ยมรูปนี้นอกจากนั้นนะครับ สามเหลี่ยมรูปนี้ ยังมีความยาวของด้าน C กับด้าน B นะครับ เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำด้วยนะครับ หมายความว่า C ส่วน B เนี่ยไม่สามารถตัดทอนกันได้แล้วนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยนะครับ พอ C ส่วน B เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ เขาก็แสดงต่อไปเรื่อยๆ ก็พบข้อขัดแย้งของมันนะครับ ว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวของ C กับ B นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เกิดข้อขัดแย้ง นี่จึงเป็นการค้นพบจำนวนอตรรกยะของฮิปปาซุสนั่นเองนะครับ จำนวนนี้ก็คือจำนวนรากที่สองของสองนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าฮิปปาซุสเนี่ยมีหลักในในการคิด โดยเอาทฤษฎีบทของพีธาโกรัสนะครับ มาหานะครับ แล้วเกิดเป็นจำนวนอตรรกยะคือ square root สองเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับ อาจารย์ก็ทำคลิปแยกไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ แสดงการพิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ ก็ฝากไปรับชมกันอีกด้วยนะครับ การค้นพบจำนวนอตรรกยะของฮิปปาซุสนั้นนะครับ เมื่อถูกแพร่งพรายไปจนถึงหูของพีธาโกรัสนะครับ พีธาโกรัสรู้สึกตกใจมากนะครับ แทนที่เขาจะรู้สึกยินดีปรีดากับการค้นพบครั้งนี้นะครับ พีธาโกรัสรู้สึกตกใจนะครับ เพราะว่ามันดันไปขัดแย้งกับองค์ความรู้พื้นฐานที่ของสำนักนี้นะครับ ก็คือทุกๆจำนวนในโลกในจักรวาลเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนตรรกยะได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยฮิปปาซุสมาค้นพบจำนวนอตรรกยะไม่ได้นะครับ ก็เลยสั่งให้ลูกศิษย์ของเขานะครับ จับฮิปปาซุสโยนลงทะเลจนเสียชีวิตไปเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า เป็นการลงโทษของพระเจ้าไปซะอย่างนั้นนะครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าพีธาโกรัสยอมรับจำนวนอตรรกยะของฮิปปาซุสนะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานหนึ่งของสำนักพีธาโกเรียนเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ สุดท้ายสำนักพีธาโกเรียนนะครับ ก็เสื่อมความนิยมไปตามกาลเวลาแล้วก็ล่มสลายไปในที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการเกิดขึ้นของจำนวนอตรรกยะนั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้จักจำนวนอตรรกยะกันแล้วนะครับ จำนวนอตรรกยะที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีบทบาทที่พบกันบ่อยๆใน รายวิชาคณิตศาสตร์ก็มีหลายๆจำนวนนะครับ เช่นจำนวนรากที่สองของสองนะครับ เป็นจำนวนแรกที่เรามีการค้นพบกันนะครับ แล้วก็ ค่าพายนะครับ ค่า e นะครับ หรือแม้กระทั่งค่าฟรีนะครับ ที่เป็น อัตราส่วนทองคำนะครับด้วย เพราะฉะนั้นระบบของจำนวนที่รวมจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะเข้าด้วยกันนะครับ เราจะเรียกจำนวนทั้งหมดนี้นะครับ ว่าจำนวนจริงนะครับ กล่าวได้ว่าจำนวนจริงเนี่ยประกอบด้วยจำนวนสองประเภทเท่านั้นนะครับ ก็คือจำนวนตรรกยะ และก็จำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็จะมี จำนวนย่อยๆของมันก็คือจำนวนเต็มนะครับ ที่เป็นแบ่งเป็นเต็มลบเต็มศูนย์แล้วก็เต็มบวกด้วยนะครับ นอกจากนั้นในปัจจุบันนี้นะครับ เราพบจำนวนที่มากกว่าจำนวนจริงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนก็จะแบ่งมาเป็นจำนวนจริงกับจำนวนจินตภาพนะครับจำนวนจริงก็จะมีจำนวนตรรกยะกับตรรกยะไล่ลงไปนะครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะค้นพบจำนวนอะไรที่มากกว่าจำนวนเชิงซ้อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ อาจารย์ก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Master N ด้วยนะครับ เพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลข สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ